ตัวนี้มีคนอยู่ปาก เห็นไหม ตัวแรกมาแล้วครับ ปลาช่อนครับใสสวยเลย ดูสิดูสิดูสิ แค่นั้นอ่ะเผื่อมันมีตัวอีกแถว นะครับ กบยางล้างคลองครับ ดูหน่อยดูหน่อยอะไรในปาก ละไมครับเหยื่อยางตะขอเบอร์สอง นี่ช่อนไซส์สวยเลย นะครับ ส่งเนียนๆเลยนะครับเมื่อกี้นี่กลัวพลาด <laughs> ปลาช่อนอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรนะครับ ตอนล่างนะหลายๆคนถามผมนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่สองนี่เป็นที่เป็น เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับ เป็นครั้งที่สามแล้วที่มานะครับปลาช่อนไซส์สวยเลยนะครับ ดูหมายนิดหนึ่งครับ เนี่ยหมายน้ำมันจะเอ่อ เออขึ้นมาท่วมชายหญ้านะครับปลาช่อนมันปลาช่อนเนี่ยมันจะไม่อยู่ลึกหรอก นะมันจะอยู่ตื้นๆแค่นี้อยู่ขอบขอบฝั่งนะครับก็พยายามทิ้งระยะห่างนิดหนึ่งก่อนที่จะตีเข้าไปนะครับก่อนที่จะเดินเข้าไปเนี่ย แล้วก็ตีทำระยะนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ลากเข้ามาเคาะเบาๆครับถ้ามีตัวเนี่ย ผมว่าโดนยังไงก็โดน นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว เก็บภาพนิ่งครับแล้วก็เดี๋ยวตีต่อเวลามีน้อยครับ เก็บภาพครับ ตรงนี้นะครับ นะน้ำมันเอ่อขึ้นมาท่วมชายานะอาจจะต้องตีหลายไม้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดเฉพาะช็อตที่ถ้ามีปลากัดนะ ถ้ามีปลากัดผมจะตัดเฉพาะช็อตที่มีปลากัดให้นะครับ จะได้ไม่เสียเวลาดู เดี๋ยวลองดูกันเลยครับ เหยื่อตัวเล็กๆนะครับเคาะมาเนี่ย เคาะมาตามร่องน้ำนั่นไง นั่นไงผมบอกแล้วว่าโดน เชื่อไหม การ การอ่านหมายก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ การอ่านหมายก็เป็นเรื่องสำคัญนะสำหรับการตีปลาช่อนนะครับ อ่านหมายขาดก็มีใช้นะครับในตัวนะก็ตัวนี้ครับเมื่อสักครู่ก็ ไม่ได้เซตเบรกด้วยแล้วก็ฝืนดึงด้วยนะปากฉีกเลย ตัวที่สองครับกบยางล้างคลองตัวนี้ไม่ถ่ายภาพนะครับไม่เก็บภาพนิ่งนะ เดี๋ยวตีต่อเลยนะครับโอเคครับสุดยอด
เหม็น
หมุนมือด้วยตอนนี้
โน่นนี่มีคนมีเบ็ดปักนะ
เขายังไม่เข้ามา ก็ดูเถอะยังไม่เห็นมีร่องรอยเบ็ดปักเลย มามาดูฝั่งนี้ เทคนิคการอ่านหมายของผมนะผมจะตีเฉพาะที่ ที่ตื้นๆก่อนตีเก็บระยะไล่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 ไปอย่างนี้นะครับถ้ามีตัวเนี่ยเราก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ปลาหนึ่งจุดสองจุดสามจุด นะแต่ละจุดนะครับถ้าเกิดว่า เราตีแบบตีสาดไปเลยอย่างเงี้ย ถ้าได้ปลาเนี่ยมันบางบางครั้งนะครับมันจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่สองสามตัวอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะตื่นไป นะครับเพราะฉะนั้นคือตีชิดๆนี่ก่อนค่อยไล่ step ไปลึกลงไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ นั่นไงบอกแล้วไง บอกแล้วไงเชื่อไหมครับ <laughs> ตัวที่สามครับเห็นไหมตีไล่ step ลงไปเนี่ยจากจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามตีไล่ลงไปลึกๆถ้ามันมีตัวยังไงมันก็กัดนะครับ ยิ่งเหยื่อยางตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ละไมครับเหยื่อยางแต่ขอเบอร์สองนะ ปลาระแวงน้อยมากนะครับเดี๋ยวเก็บภาพนิ่งแล้วก็ตีต่อครับตัวที่สามแล้ว มันกันยังไงของมันวะ ไม่ต้องห่วง
มันกัด มันกัดปลาหมอ
ไม่ต้องห่วงซับออกมาทางนี้
จะคอยดู ว่าจะโดนสักทีไหม
อยู่ ตัวที่สี่ ปลาช่อนนา นาน้ำท่วมนะครับน้ำเอ่อมาจากอ่าง ท่วมนานะครับก็ ผมก็ไม่รู้หรอกตียังไง หมายนาแบบนี้ ก็ตีสุ่มๆไปเลยนะครับก็เคาะ มาเบาๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีตัวก็โดนแบบนี้แหละครับ นะ กบยางล้างคลองครับ ละไม เหยื่อยางตะขอเบอร์สอง นี่เต็มปากนะครับส่งนิดนึงนะครับเพราะว่า เรามองไม่เห็นนะครับว่าปลามันกัดเต็มไหมก็ส่งให้นิดนึงโอเคครับเก็บภาพนิ่งครับ ช่อนป๊อก ตัวกระจึงเดียว นี่ <laughs> ยังอยู่ กบยางลางคลองครับ เฮ้ยละไมเหยื่อยางตะขอเบอร์สอง <laughs> ดูตัวปลากับตัวเหยื่อดูด้ามเบ็ด <laughs> ใกล้เคียงกันเลย ลอกเบอร์พันนะครับเนี่ยดูดูดู โอเคครับเดี๋ยวเก็บภาพนิ่งแล้วปล่อยเลยตัวนี้ ตัวนี้ปล่อยนะครับ โอ้ยตายแล้วมั้ง เดี๋ยว ไปลงไป ไปแล้ว
ป่า ป่ายังว่าที่มันหนีอะ